สวัสดีค่ะป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะคุณป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อหวยออกเนาะ
<laughs> คือว่าสิบ่มาคือสิ
โอ้
ค่ะ
มา
มาตัวเนาะบ่มาจังไหนต้องตาม FC บอกว่าให้ไปตามให้แน่เด้อเพิ่นฝันอีหยังบ่ หลังจากที่ปล่อยไปแล้วเพิ่นส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่นสิมาตามมื้อเลขออก
แม่นบ่
แม่น เพิ่นก็สิมาฟังว่าเป็นใดเน้นบ่ย้ำบ่อิหยังจังไหน ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสิไปตามให้เราโอ้ยยากเด้ว่าซั่นดอกกาบางหันก็ได้ มาหาพอเรื่องแล้วนะมาตามของพอเรื่องคือกัน
ค่ะ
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 ตามความฝันล่าสุดของวันหวยออกค่ะว่าปู่ย่ามาย้ำไหมเหมือนกับมาหาป้าดวงเฮงก็คือมา
ค่ะ
อยากรู้ว่าคุณยายมาย้ำตัวเลขให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้มาดูเลขเพิ่มเนาะมาดูความฝันย้ำสุดท้าย
ค่ะ ว่า
อืมอืมอืม
ค่ะ
เขาจะมาเน้นยังไง
อืม
ค่ะมาเน้นให้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาย้ำให้ยังไง
แต่เมื่อคืนอืม
ไปให้ได้เด้อว่าบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยคือยากแต่มันยากปานใดก็ต้องไปแล้วสิทาเบิ่งว่าซั่น
<laughs> เมื่อคืนนี่แม่ก็ฝันว่าเข้าไปในวัดวัดที่ว่าอันไฮโลน่ะ
FC ก็ได้ ฮะ โอ้เมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ฝันที่ว่าอันวัดที่11ไฮโลน่ะ
ที่ฝันงวดที่แล้วโอ้ค่ะ
เออ
ค่ะ
ฝันว่าอัน มีพระ
ค่ะ
มีพระอัน พระอาจารย์เฮ็ดหยังน้อว่าซั่นสิเผาถ่านว่าซั่น
ค่ะ
เผาถ่านเผาถ่านที่ไอ้สิมาดังก่อไฟน่ะ
ค่ะ
เอาเศษไม้แถวนี้ล่ะเผาน่ะแม่ออกอยากได้บ่ห่วยก็อยากได้แล้วซั่น ก็อยากได้อยู่แล้วเขาก็ว่าจั่งซี้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ค่ะ
คือดีแต่พระก็ได้สิเผาฮอดทานให้โยมกัน
ซั่นสิเอาให้ว่าซั่น อ่า เผาถ่านให้โยม เอออยากได้หลายบ่ห่วยอยากได้หลายอยู่แล้วบ่อยากเปลืองแก๊สก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
อยากใช้ถ่านนะ
ค่ะ
อืมเพิ่นก็ได้เผาให้หลายกระสอบอยู่ อืมมันสิเป็นหยังบ่
หนูว่าก็ดีนะก็เราได้ของไงคะถ้าเราตีใส่แบบเลขถ้าเป็นหนูนะ
อืม อ่า
ฝันว่าได้รับของน่าจะดี
แล้วทีนี้ไอ เราจะเอาข้าวไป มันเหมือนฉันเพลน่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใส่บาตรนะเหมือนฉันเพล
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ถวายเพลเหรอคะ
ถวายเพล ไอ้พระว่าไอ้ ท่านฉันแล้ว
อื
อืม
ม
ถ้าท่านฉันแล้ว ไม่ออกก็ฉัน ไม่ออกก็ฉันตัวฉันตัวเองไปฉันเองนะไปกินเองนะ
ฉันต่อ <laughs> ได้แล้วค่ะ
อืม
ฝันว่าได้กินเนาะน่าจะได้โชคแล้วค่ะ หนูคิดว่านะเพราะว่า
อ่า
คือฝันว่ามีแต่ได้กับได้อะค่ะ
เอามาให้ดูหน่อย
ค่ะ แป๊บนึงนะคะคุณป้า นี่ค่ะ โอเคค่ะ
อืม
โอเควันนี้ก็จะแบบสายไหมนะคะเพราะจะมีแต่คนมาถาม เลขอะไรคะคุณป้าเลขอะไรคะคุณป้า
<laughs> อืม
นี่ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มี FC บอกว่าให้มาตามให้หนูก็เลยแบบพยายามรีบมาตามนะ
อ่า อ่า
และเดี๋ยวเสร็จจากที่พูดคุยกับคุณป้าเรื่องความฝันแล้วก็ จะไปที่
เอาขอรับแป๊บหนึ่งเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
หลานสาวโทรมา
โอเคค่ะ
เอาบัดนี้ฮอดไซแล้วบ่ฮะ
ค่ะ เมื่อกี้พอดีคุณป้าไปรับโทรศัพท์เนาะ ก็ถึงว่าที่ว่าคุณป้าบอกว่าจะถวายเพลแต่คราวนี้พระท่านบอกว่าฉันเพลแล้ว
อ๋ออ่า ฉันเพลแล้ว เอา ถ้าฉันแล้ว เราก็ฉันเองตัว
ค่ะ
<laughs> กินข้าวตัวเองนะ <laughs> ที่เอาไปจะไปใส่อาจารย์เป็น <laughs> อย่าลืมพระท่านก็เลยว่าอย่าลืมเอารถมาแก้วเด้อเหรอว่าซั่นรถมาขนเอา
อื
อย่าลืมเอารถมาขนเอาทานนะ
ม หนูว่าย้ำตัวเลขกันละถ้าอย่างเงี้ย รถคันไหนอะคะป้า
จะไม่รู้ว่ารถคันไหน
อ๋อแต่บอกว่าอย่าลืมเอารถมาขน
รถก็สิ คู่ใจคันเดียวนี่ตัว
เราก็มีคู่ใจคันเดียวนี่แหละ
ค่ะน้องเขียวสะอื้น
507ค่ะ ลืมแล้วฝันน่ะมันหลายเที่ยมันเลยลืมฝัน
วันนี้สายเข้าค่อนข้างเยอะ
เอา
ภารกิจเยอะ
ต่อบัดนี้ต่อ ความฝัน
อืมเอาหอดใจเราว่าหัน
ที่ว่าก็กินข้าวแล้วก็พระท่านบอกว่าอย่าลืมเอารถมาขนถ่านนะ
อ่า อ่าอย่าลืมเอารถมาคนเอาเด้อล่ะว่าซั่นว่าบ่ลืมดอกคันไหคักๆจังซี่ก็บ่ลืมดอกก็เดี๋ยวสิมาเอาเดี๋ยวนี้ล่ะก็เลยว่าอย่างงี้
อ๋อค่ะ
อ่า มันสิเป็นบ่สิเป็นเลขใหม่บ่บ่แม่นนี่เนาะ
ไม่ค่ะก็คือเหมือนย้ำเลขเดิมแล้วค่ะไม่มีตัวเลขนะ
มันบ่มีตัวเลขเด้ มันย้ำนี่
มันย้ำเนาะมัน
แต่ว่า
แม่น
ว่า
คำสุดท้ายนี่ค่ะที่ท่านบอกว่าอย่าลืมเอารถมาขนเอาไม่ใช่จะบอกว่าอยู่ที่รถนั่นแหละเหรอเลขอะ
ย้ำ
เนาะ
เลขก็ตัวเดียวกันเก่าคือเก่า
ย้ำ ใช่
อืม
อยากให้คุณป้าช่วยโชว์ตัวเลขหน่อยค่ะ
อืมอันนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ เลขรถก็อยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะอยู่ในนี้เนาะ
อ่าเลขรถก็อยู่ในนี่ล่ะ
จับดินเอา
ยกขึ้นอีกตัวเออจั่งซั้นล่ะเออ
ค่ะ โอเคค่ะเห็นชัดๆนะคะ นิดนึงค่ะ อยากให้รวยไม่เลิกสรุปให้นะคะ
ค่ะคุณป้าดวงเฮงวันที่16กุมภาพันธ์66เนาะค่ะ อันแรกเลยย้ายมาศูนย์ยางอ้อมเฮียนอยู่3รอบว่าสั่นค่ะว่าเอ้าเอาไปวันพฤหัสว่าสั่นย้ายมาแล้วศูนย์ 5กับ7เพิ่นเขียนไว้ให้เพิ่นว่าเอาผู้ใดอยากแล่นก็แล่นโลดว่าสั่นแล้วว่า แล้วส่วนเลขจับคู่เพิ่นให้58 59 50 78 79 70เนาะค่ะเพิ่นเขียนใส่กระดานให้เพิ่นโยนเป่งเลงขึ้นมา ว่าสิให้จั่งซี้บ่ว่าซั่นจั่งค่อยสิบ่ปึกว่าซั่นแล้วว่า ค่ะ
<laughs>
บัดนี้ก็ฝันหลายต่อหลายเที่ยอยู่ค่ะฝันที่สองกับฝันที่สามนี่ ฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
อ่า
2171ค่ะ แล้วก็อีกทะเบียนรถอีกคันหนึ่ง3705ค่ะส่วน171เนี่ยเป็นของลูกชายมื้อนั้นที่ฝันที่เขามาหาเนาะค่ะ
แม่นแม่น 2171อ่ะของลูกชาย
ค่ะของลูกชายเนาะค่ะ
อืม ของลูกชายกับรถแม่นี่ล่ะซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
<laughs> ให้ยืมใส่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเลขทะเบียนคันเขียวนะคะ คันที่พระอาจารย์บอกว่า
ที่ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ให้ค่ะที่ฝันเมื่อคืนเนาะให้เอารถมาแก่ถ่าน
อ่า ให้รถมาขนเอา
มาขนเอานะคะ
ค่ะ
ก็คือ3705ค่ะ
อ่า
ค่ะบ่ไปไสค่ะอยู่นี่
ค่ะไม่ไปไหนเนาะแล้วส่วนในตัวเลขที่คุณป้าเน้นให้ก็จะมี5878นะคะ81 51 12และ71ค่ะ ส่วนตัวแดงๆ415คือรวยไม่เลิกนะคะ ตีเลขให้นะคะว่าที่ลูกชายยังไม่ขึ้นบ้านอ่ะตีใส่415 ค่ะ
นั่งอยู่เทิงรถ
แต่คุณยายย้ำตัวนี้นะ
ค่ะ อ๋อคุณยายย้ำตัวนี้เหรอคะ
คุณป้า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 เน้นตัวนี้นะ
อ๋อคุณป้า อ๋อ415เหรอคะโอ้ชอบเหมือนกันค่ะ 15
ใช่ เพราะว่ามันมีบ้านเลขที่ตัวเองด้วยไง
อื
ค่ะ
มค่ะ
อ่า
ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ415ใช่
81511271นี่คือ
อันนี้ ในส่วนที่415นี่คือ คุณป้า
เข้าใจเข้าใจ
ชอบค่ะ
แล้วตัวแดงๆที่มีดอกจันคืออะไรคะ
ที่เป็นดอกจันก็คือตัวที่เน้นนะคะ ที่ว่าหนูเขียนไว้เป็นตัวเน้นนะคะ
ค่ะ
เน้นทุกตัวตรงนี้คือตัวแดงเป็นตัวเน้นหนักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าคิดว่าเลขออกอยู่ในนี้แหละค่ะ เพราะว่าคุณป้าค่อนข้างมั่นใจเนาะมาฝันย้ำแบบนี้ค่ะ
ย้ำมา
มีแต่ย้ำเนาะ
ทุกฝัน
ใช่ค่ะย้ำ
ย้ำทุกฝัน
ย้ำทุก
ใช่
วนๆอยู่นี่
ฝัน
ใช่
ถึงแม้ว่ามันสิเป็น เลขหลายโตก็คือ
ค่ะ
พอนี้จากกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะยังอยู่วนอยู่ที่ตัวเดียวค่ะอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ อ่า มันได้มาแต่แรกๆหลายแล้วมันก็เลย
ค่ะ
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 เป็นหลาย
ค่ะ
รอบแรกนะมาแล้ว
อืม
ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้คุณป้าช่วยอวยพร FC แฟนช่องให้กับแนนพารวยนะคะ
อืม อ่า
รวยไม่เลิกค่ะ
ค่ะ
ขออวยพรให้ FC ทุกคน
ค่ะ
เฮงเฮงปังปัง
ค่ะ
กันทั่วหน้าทั่วตายกช่องไปเลย
ค่ะ รวยยกช่องเนาะ
<laughs> รวยยกช่องเหมือนตั้งนานงวด
ค่ะ
ค่ะ
ที่แล้วนะจ๊ะ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
ค่ะ
วันนี้ใส่สีน้ำเงินค่ะ
อ่
เขาบอก
แต่
า
วันนี้สีน้ำเงินเฮง
ว่าส่วนรวยบ่เลิกเนาะมักเลขพี่น้องนี่แหละพี่
ค่ะ
ตัวใด
พี่ แต่ตัว78ไหม
7887 ตี
เออ อันนี้เว้าซื่อดอกเว้าให้
อ่า
FC ฟัง
อ่าอ่า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วน3ตัวสิมักตัวพี่ 057กับนี่อยู่50นี่แหละ 750 057อันนี้คือรวยบ่เลิก
จ้ะ จ้ะจ้ะ อืม
ก็ขึ้นมักซื่อๆดอกค่ะบ่ได้ว่ามันสิออกตัวนี้ แต่ว่าหั้งขึ้นมักไหมค่ะ
อ่า
มักแห้งๆเลยส่วนโตเลยค่ะ
เต้นห้องดังๆเด้อบ๊ายบายเนี่ย
หนูก็ฮักแฮงค่ะฮักแฮงคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs>
รักตัวเดียวกันกับคุณ
เนาะ
อ่
ป้าค่ะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อค่ะ
า
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะแล้วก็กดติดตามให้ป้าดวงเฮงนำแน่แล้วก็มีชื่อช่องนี่เนาะ
ช่อง
ใช่ค่ะ
ช่องว่างใดก็
คุณป้าพารวย
โอ
โอ้
คุณป้าพารวย
แต่บ่ค่อยลงดอกค่ะบ่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ
ได้เล่นแต่ว่าเฮ็ดเล่นๆไปซื่อ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะเปิดช่องแล้ว
คุณป้าคะแล้วที่บอกว่าคุณป้าไลฟ์สดขายเสื้อนี่คุณป้าไลฟ์หรือยังคะ
<laughs> ยังค่ะยังค่ะเก็บงานก่อนรอไอ้นั่นก่อนแฟกเขาจะนี่มาให้
อ๋อ ค่ะ ค่ะอันนี้แบบเสื้อข้างๆก็คือคุณป้าเป็นคนตัดเย็บออกแบบเองเลยนะคะ
เห็นบ่
เห็นค่ะ
อ่า
สวยนะคะสามารถถ้าเกิด FC ท่านใดนะคะสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ
อ่า
เนาะมีทุกไซส์เลยค่ะตั้งแต่
อ่า
ไซส์ผู้หญิงตัวเล็กจนไปถึงผู้หญิงร่างใหญ่นะคะ
อืม ไอไอ ไอบอกไอ้ number ให้ก็ได้เผื่อใครสนใจที่จะตัดนะ
ได้ค่ะ
อ่า
อ่ะขอเบอร์โทรคุณป้าด้วยค่ะ
อ้าวอยู่ไหนล่ะ
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยว <coughs> หนูขึ้นอยู่ในชาร์ตให้นะคะเบอร์คุณป้าเผื่อสนใจสั่งตัดชุดสั่งตัดเสื้อเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
คุณป้าทำได้หมดเลยนะคะ
สั่งซื้อสั่งตัดได้
ค่ะ
ค่ะ
หมดนะคะตามไซส์
ได้หมดค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณป้ามากๆค่ะที่มาให้แนวทางนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่
ค่ะค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ